งอจึงจะต้องตายร่างกายทุนยัก แม่นักยอมตายขนาดนี้ไหวฟังข้า สับเป็นหัวหน้าพามชานั้น พาตัวมันวิ่งรถโดดลงไป ไอ้บุญพรานเลยทะยานมาจากต้นไม้ เห็นงามพายเจ็ดราง นางแจมใส ว่าสุตีปรีชาคลีคลาให้โลกมักใหญ่มโนราสะเทือนด้าน นั่นไงไอ้เธอ นางมโนรา กูเห็นแล้วไปจับเลย พี่พิมพ์พี่ครับ พี่เสกจุลัดพัชราจันมาลาโคกินอนมาเล่นตรงนี้สิคะ น้ำเย็นมาก เอ้า สีจุลัด แล้วมาเล่นตรงนี้ทำไมไม่ไปดูน้องโนราล่ะ เผื่อน้องจะตกน้ำขึ้นมาน้องยังว่ายน้ำไม่เก่งเลยนะโอ้อยู่ฝั่งนู้นค่ะพี่พิม ไปเถอะสีจุลัดไปดูน้องแล้วไปมามา ในที่ขณะนางโนรากำลังเล่นน้ำอยู่ องค์ชมพูจิตรโรจน์เข้ามารัดตัวนางมโนราทีพี่พิมพ์พี่เดียวครับ เอ้ยเอ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมเสียง โวกเวกโวยวาย นู่นดูสิ น้องมโนราเราแย่แล้ว โดนพญานาคจับตัวแล้ว เราไปช่วยน้องเร็วไปช่วยไม่ได้ถ้าเราไปช่วยตอนนี้เราจะตายหมู่หนีแล้วนางศรีจุฬาไปแล้ว เอ้าแล้วนางโนราล่ะอยู่ข้างหลังค่ะ เอ้าแย่แล้วนายพรานมาเราหนีก่อนแล้วหนีแล้ว <laughs> นั่นไงกระเจิงกันใหญ่เลยพวกนางกินนารีทั้งหลาย หนีไม่พ้นหรอกนางโนราวันนี้ เราต้องจับตัวนางไปให้พระศรีสุทนให้ได้ มานี่ โอ้ยโอ้ยปล่อยใจโอ้ย <laughs> ไปกับฉันเถอะท่านเป็นใครล่ะไม่ต้องรู้ว่าดึงกระชากลากน้อง